สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ เราจะพาน้องปลายฝนนะครับ มาถอนหัวไชเท้าส่งให้กับลูกค้านะครับ ผมหัวไชเท้าในลังไม้ อันนี้หัวไชเท้านี่ก็บอกลูกค้าไปแล้วว่าหัวไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าเป็นปลอดสารพิษ หัวอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้ยาวมาก ลูกค้าก็บอกว่าอยากได้ แต่ปลอดสารนี่เอามาเลยนะครับ ผมเดี๋ยววันนี้จะให้น้องปลายฝนถอนให้ทุกท่านได้ชมนะครับโอเคน้องปลายฝนถอนมาเลยค่ะ นี่นะครับก็เป็นหัวเล็กๆถอนมาเลยจ้ะถอนมาเลยลูกถอนมาเลยถอนมาหมดเลย นี่โอเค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 
เก่งจังเลย
นี่ถอนเลยถอนเลยเออดึงดีๆดึงดีๆเอาดึง
ให้ป้าช่วยไหม
อันเดียวโอ
โอ้ อันนี้ยาวจัง
้ นี่อันนี้อันนี้ อันนี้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 ค่ะนี่นั่นเลยค่ะนั่นเลยค่ะดึงเลยค่ะดึงเลยค่ะ
ต้องมาดึงใกล้ๆไหมลูก
ดึงเลยค่ะดึงเลยค่ะโอ้เก่งมากอันนี้ค่ะนี่ค่ะ
โอ้ โอ้
ครับผมเราก็ทำการเก็บหัวไชเท้าให้น้องปลายฝนเก็บหัวไชเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการล้างแล้วก็แพ็คใส่ถุงส่งให้กับลูกค้านะครับผมหัวไชเท้าก็อาจจะไม่ได้หัวใหญ่มากนะครับนี่นะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากบางหัวก็เล็กหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ลูกค้าก็ชอบเพราะปลอดสารมันจะหวานอร่อยนี่นะครับ ก็ไม่ค่อนข้างไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแต่เราจะปลูกแบบปลอดสารมันก็จะต้มไปต้มเป็นน้ำซุปแล้วมันจะหวานอร่อยมากครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ